เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วย่าก็มาจบที่แถวที่ห้า แล้วก็โซ่สอง พันหัวเข็มสองพันหัวเข็ม พอหนึ่งคอนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะได้แล้วเห็นไหมคะ ก็เนี่ย มีขนาดตรงนี้ก็คือเท่ากับโซ่ห้าแล้วนะคะในแถวที่ห้าต่อไปก็จะเป็นแถวที่หก แถวที่หกก็คือแถวโซ่เก้าที่จะทำเป็น จะทำมุมไปอย่างนี้นะคะจะเป็นมุมสี่มุมอย่างนี้ เราก็ขึ้นโซ่เก้าเลยเพื่อที่จะทำเนี่ยนะคะขึ้นโซ่เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าแล้วก็ x ในช่องถัดไปนะคะช่องนี้ช่องถัดไป x เลยนะคะ แล้วตอบระหว่างระหว่างโซ่เก้าก็คือโซ่ห้า สาม สี่ ห้า x x ช่องถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า x ช่องถัดไปค่ะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้มี ให้มีโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ครั้ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ พอ x อย่างนี้แล้วก็โซ่เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x ช่องถัดไป ได้หนึ่งได้สอง สาม สี่ ห้า สาม คราวนี้ก็จะจบก็แค่สองแล้วก็พันหัวเข็ม มา x ลงไปนะคะ ทีนี้คราวนี้อันนี้เป็นโซ่เก้าใช่ไหมคะ พอเจอโซ่เก้าก็จะแปดโซ่ห้า แปดในโซ่เก้านะคะแถวสุดท้ายจบดอกนะคะ ก็พันหัวเข็มสองครั้งลงแปดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนับดูสิครบหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วลง ลง ลงในนี้อีก แปดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอแปดแล้วก็มา x ช่องถัดไปนะคะ ได้มุมหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้ก็โซ่ห้า แล้วก็ x สี่ ห้า แล้วนะคะ แล้วก็ x หนึ่งแล้วนะ สอง สาม แล้วเจออะไรคะ เจอโซ่เก้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ พอระหว่างมุมนี้ไอ้โซ่ห้ามันจะแค่สามอัน ต่อไปก็เจอโซ่เก้าก็ แปดครั้งนะคะ ย่าก็มาถึงแถวแถวที่เจ็ด จะจะชนรอบแล้วนะคะ พอโซ่ห้าย่าก็ x มันจะมีทั้งหมด โซ่ห้าอยู่สามช่วงใช่ไหมคะ ช่วงที่สามนี้เราก็จะจบแถวก็โซ่ห้าก็คือโซ่สองแล้วก็ ไปลงตรงนี้นะคะ ไปลงตรงนี้เลย ปลดสองปลดสอง เป็นการจบดอกตัดได้ เช็คดู เดี๋ยวจะเก็บได้ทีหลังเช็คดูว่ามันจะถูกต้องหรือเปล่านะคะ พอพอสี่มุมอย่างนี้ใช่ไหมคะ สี่มุมอย่างนี้นะ มุมที่หนึ่ง มุมที่สองมุมที่สามมุมที่สี่ พอได้สี่มุมแล้วนะคะ พอได้สี่มุมแล้วเราให้เช็คให้ถูกต้องก็คือจะมีโซ่ห้า x โซ่ห้า x เนี่ยจะมีโซ่ห้าทั้งหมด หนึ่ง สอง สามนะคะดูนะ หนึ่ง สอง สาม แถวต่อไป หนึ่ง สอง สาม สุดท้ายเมื่อกี้ที่ก็เป็นดอกที่เสร็จสมบูรณ์ ทั้งหมดลายนี้นะคะลายสี่เหลี่ยมนี้ จะมีดอก สี่มุม นะคะสี่เหลี่ยมก็เป็นสี่มุม แล้วแต่ละมุมนี้ก็จะ จะเอาไปไว้เชื่อมต่อกับดอกต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะยกให้ดูเพราะกล้องมันไง เสร็จดอกสมบูรณ์แล้วนะคะนี่คือดอกสี่เหลี่ยมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เวลาต่อก็จะไปต่อต่อต่อตามยาวไปอย่างนี้ก่อนนะคะต่อมุมนี้ แล้วก็หนึ่งสองสามแล้วก็มาจุดนี้ต่อจอทั้งหมดห้าจุดใครหน้าอกแค่ไหนเอาดอกเนี้ยไปหาร เอาดอกเนี้ยจำนวนสิบเซนไปหารแล้วแล้วก็ไป ไปชนกันไปต่อกันก็เป็นลำตัวนะคะ ย่าจะถักขึ้นจากจากข้างล่างถักขึ้นมาจนถึงรักแร้แล้วมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป พอเชื่อม <coughs> ตรงปลายดอกตรงมุมดอกมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็ จะมาดูโซ่หนึ่งสอง แล้วก็ X ลงตรงนี้นะคะ ปกติต้องเป็นโซ่ห้าถ้าทำดอกเดียวแต่ถ้าจะต่อก็ต้องใช้แค่โซ่สองแล้วก็โซ่สามเมื่อกี้นะคะ โซ่สาม มา X ตรงนี้คือไอ้โซ่สามเนี่ยจะเป็นร่วมกันแล้วก็หนึ่งสองนะคะ ก็จะได้ตรงนี้เหมือนเหมือนเหมือนโซ่พอได้หนึ่งสองแล้วก็สามสี่ห้า แล้วก็วกกลับมา สลับไปสลับมานะคะ อันนี้ก็หนึ่งสองอีก แล้วก็พลิกงานกลับไปหนึ่งสอง กลับมาฝั่งนี้อีกนะคะ อันนี้ง่ายมากนะคะเป็นการต่อดอกที่ง่ายมาก ใช้โซ่สองเวลาต่อดอกเวลาต่อต่อดอกนี่ใช้โซ่สองแล้วก็ x ก็เท่ากับเป็นสาม คราวนี้ ก็เห็นไหมคะพอเสร็จแล้วก็จะมา จะมานี่เลยจะมาทำทำมุมอีกมุมหนึ่งแต่ละดอกจะมีมุมสี่มุม อันนี้ก็คือลง ลงแปดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ หก อีกสองนะคะ เจ็ด แปด แล้วปกติเราจะต้องไปโซ่ห้าใช่ไหมคะแต่เราจะมาเชื่อมกันกับดอกนี้เราก็ต้องแค่โซ่สองพลิกงานกลับ X ตรงนี้เลยนะคะเชื่อมกัน X เสร็จก็ โซ่สองกลับมา ลงแปดหลัก ที่ดอก ดอกใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ได้อย่างนี้แล้วพอมันเชื่อมกันสองดอก สองดอกนี้ก็จะเชื่อมกันเฉพาะเฉพาะด้านเดียวแล้วก็คราวนี้ก็ถักปกติเลยค่ะคราวนี้ไม่เชื่อมแล้วก็โซ่ห้าตลอด ลงลงแปดหลักโซ่ห้าลงแปดหลัก นี่ย่าก็ต่อดอก สองดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ต่อไปให้มันได้จนความยาวรอบลำตัวรอบอกนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ